สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ วันนี้แอดมินจะพามาชมรถ 4 ประตูนะคะ นี่เป็น Isuzu All New Blue Power นะคะ เป็นสีเทานะคะ ปี 2013 นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ 488,000 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะเป็น Toyota Hilux Revo 4 ประตูสีขาวมุกแบบนี้เลยนะคะ ปี 2022 นะคะ ราคาอยู่ที่ 678,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า สีแท้สีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้มาก่อนนะคะ อันนี้แอดมินรับประกันนะคะ ต่อมานะคะเป็น Isuzu All New Blue Power สีเทานะคะ เป็น4ประตูตัวเตี้ยนะคะ ลูกค้ากระจังหน้าเขาก็มาแบบเดิมๆเลยนะคะ สีแท้สีเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะแม็กก็เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะรถคันนี้นะคะเป็นปี 2022 นะคะ ราคาอยู่ที่ 598,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ทักแชทเข้ามาสอบถามได้นะคะ นอกจากนี้นะคะทางร้านเรานะคะ ก็ยังมีกระบะ4ประตูอีกหลาย ๆ คันให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันนะคะ ฝากด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย